พี่น้องข้าวเหนียวคำใหญ่ๆใส่ปลาทูเนาะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกับพ่อบ้านมื้อนี้พ่อบ้านสิพามาซุปเห็ดหูหนูเนาะอันนี้ก็ผัก ต้นหอมผักชีหอมเปรย์เนาะต้นหอมต่างๆเครื่องเคียง
แพง
แล้วก็ใส่ปลาทูเนาะพี่น้องตำเลยเนี่ยแกะก้างแกะหยังใส่ก็ตำน้ำพริกปลาทูเนาะน้ำซุปปลาร้าเนาะเขาเอิ้นว่าน้ำซุปปลาแดกพี่น้องเอาต่อไปเอาน้ำซุปปลาแดกเข้าลงเนาะอ้าวใส่กับปลาทูคาโลนคาโลนคาโลนมาเห็ดหูหนูเฮาตั้งจากต้มลวกแล้วก็เนาะมาซอยๆเรียบร้อยน้ำพริกปลาทูเฮาเทลงไปผักหอมเฮาเนาะนานาชนิดเอาลงไปที่ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายต่อไปผักพริกขั่วเนาะต่อไปข้าวคั่วคนให้เข้ากันโอ้หอมเลยคือกันกับซุปบักมี่มะเขือเลยพี่น้องอันเดียวกันแต่อันนี้สูตรใหม่เนาะซุปเห็ดหูหนูดำ
คือกันแต่เห็ดเห็ดอันหนึ่งน่ะมันโคกน่ะ
เห็ดบดแห้งเลยเห็ดกระด้าง
เออเห็ด ซุปเห็ดบดเห็ดขาวนี่คือกันแหละเห็ดการ์ตูนซุปบักหมี่ว่างั้นแบบเดียวกัน
คล้ายๆกันนะพี่น้องเป็นอันการเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องนะซีมมันนี่พี่น้องซุปเห็ดหูหนูดำเนาะมาซีมเบิ่งอืมแซ่บหอมผักแพรวหอมข้าวคั่วพี่น้องเห็ดกระยำกุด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 ไปบัดนี้พี่น้องไปกินบัดนี้สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบกับพ่อบ้านอีกแล้วเนาะมื้อนี้มื้อนี้พ่อบ้านสิพามากินแน่พี่น้องซุปเห็ดหูหนูดำอ่าติไปกินได้เคยกินบ่พี่น้องมาเด้อมันก็คือซุปหมักมี่ทั่วไปอะนี่กินกับข้าวเหนียวเฮาเนาะข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องอืมมาข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆคุยจักบาทเอ้ยมันกินสิกินนำบ่มา
บ่
นี่พี่น้องข้าวเหนียวคำใหญ่ๆอืมมื้อนี้กินอยู่ในครัวอืมใส่ปลาทูเนาะสวบอย่างเดียวพี่น้องแซ่บขนาดเลยอืม อืม เนาะ ของกินเฮาแซ่บขนาดเนาะครั้งแรกได้อันสิสิเฮ็ดอันซุปเห็ดหูหนูนี่เนาะเคยเฮ็ดแต่แบบซุปเห็ดกระด้างนะเห็ดเห็ดบดเห็ดขาวเนาะแล้วก็ซุปบักมี่อันนี้ยังขาดงาขัวขัวงานะพี่น้องมาโรยใส่บ้าจักว่าเข้ากันคักนี่เนาะนี่พี่น้องสีสันมันก็ว่าติยำกุดกุดกุดคักเฮ็ดได้บ่คือเห็ดกระด้างเด้อเห็ดกระด้างหยาบอยู่เลยคือแมงกะพรุนแบบนั้นแหละคือแมงกะพรุนแหละพี่น้องถ้าลองยำแบบซีฟู้ดจักว่าสิเป็นแบบคือแมงกะพรุนบ่จักแซ่บคักเบิดจานพี่น้องกินผู้เดียวเอาเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็มีหยังหลายเนาะมากินซุปเห็ดหูหนูครั้งแรกให้พี่น้องเบิ่งเนาะแล้วก็วิธีการเฮ็ดเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อเพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้สบายดีสวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย.